สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทางช่องลีถองจีที่รักและเคารพทุกท่านครับผม นะรีวิวแต่ร้านคนอื่นครับพี่น้อง <laughs> อ่ะวันนี้รีวิวร้านของตัวเองบ้างนะครับผม วันนี้พามาชมสินค้านะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เตรียมที่จะจัดส่ง ปลายทางสกลนครครับผมนะลูกค้าเจ้านี้สั่งผมเยอะครับผม นะไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรเด้อตัวนี้นะครับ เอาไปวางบีมบ่นอนะฮะตัวนี้แข็งแรงครับผมรับประกัน นะครับ ก็จะเป็นความสูงอยู่ที่ หนึ่งเมตรครับผม กว้าง หกสิบ สูง หกสิบ ครับ กระดานเท ยี่สิบ มิลตราภูเขา อันนี้ผมขัดหลบมุมให้เรียบร้อยครับผม นะฮะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งปูพรมนะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูงานดิบนะครับ สั่งดิบก็ได้ปูพรมก็ได้เฉพาะขาก็ได้ครับผม นะฮะ หรือว่าท่านใดที่จะเอาไปวางเครื่องฉายโปรเจคเตอร์เนาะพี่น้อง โอ้แจ๋วเด้นี่นะฮะโอ้โปรโมชั่นครับผม ซื้อโต๊ะแถมแมว <laughs> ตัวนี้ถ้าเป็นงานดิบแบบนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้องนะครับ ราคานี้รับเองเด้อนะฮะที่เมืองบุรีรัมย์แต่ถ้าให้จัดส่งบวกค่าส่ง สองร้อย บาทนะครับ เพราะว่า มันจะต้องแยกส่งกระดานต่างหากขาต่างหาก นะครับ รวมจัดส่งงานดิบแบบนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าปูพรมบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทครับผมนะฮะ นี่นะฮะ งานเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานครับผม ไม่มีผลต่อความชื้น นะรับประกันเลยว่าสวยแน่นอนครับ พอไปวัดไปวาไปอนามัยได้อยู่ครับผม <laughs> โตโถยเด้งเต้ตรัวมอ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าจะสั่งเป็นคู่ครับผม แต่แนะนำให้เป็นคู่ดีกว่านะ ถ้าพี่น้องอยากได้ราคาประหยัดคู่ละพันเจ็ดครับผมรวมส่งให้เลย นะแต่ถ้าแยกก็ตัวละ เก้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าคู่คู่ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม ถูกแพงตัดสินใจกันเอาเองเนี่ยอันนี้งานดิบนะ แต่ถ้าปูพรมก็คู่ละพันแปดครับผม แต่ถ้าเดี่ยวนี่ตัวละพันนะครับ บางท่านบอกอ้าวทำไมค่าส่งอย่างนั้น ค่าส่งตัวเดียวก็สองร้อย สองตัวก็สองร้อยครับผมนะฮะค่าส่งแปลกๆมากเลย <laughs> นะครับ สนใจสั่งได้ครับผม งานเป็นอลูมิเนียมกระดานเท ยี่สิบ มิลตราภูเขา นะครับผม รับประกันเรื่องสวยพอไปอนามัยได้อยู่ครับพี่น้องนะครับผมนี่นะฮะ น็อตไม่มีหลุดนะครับ ปลายน็อตปีนเกลียวให้เรียบร้อยนะครับด้านด้านล่างใส่ยางกันตีลังกาให้เรียบร้อยครับผม นะฮะของผมเป็นงานรากหญ้าครับผม ไม่เน้นราคาแพงจนเกินไป นะครับผมเอามาให้พี่น้องที่งบประมาณน้อยๆได้จัดดีกว่า แต่ถ้าอยากได้ของที่สวยกว่านี้หรือว่าดูดี ก็ลองหาเจ้าอื่นหรือว่าจะเป็นแบรนด์ก็ได้ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง ก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับผมอันนี้ผมเอามาให้ชให้ชมแต่เฉพาะของผมแล้วกันนะครับ ก็ยังรับผลิตเหมือนเดิมครับผมรับผลิตทุกวัน นะฮะก็ช่วงเช้าทำโต๊ะช่วงบ่ายถ่ายคลิปใช่ไหมพี่น้องเออนะฮะอันนี้ค่าน้ำมัน <laughs> นะ ส่วนตัววาง mix ใครที่จะเอาก็ราคาเหมือนเดิมครับผมปูพรมให้เรียบร้อยพร้อมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าจะเป็นขนาดไซส์อื่นก็เลือกชมกันตามสบายเลย แต่ถ้าเป็นไซส์สูงหนึ่งเมตร ยาวเมตรยี่ตัวนี้ถ้าปูพรมด้วยรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็จะแพงกว่าตัว แปดสิบ ห้าสิบ บาทครับ นะฮะนี่นะฮะอันนี้เอามาให้ชมนะครับงานที่ลูกค้า แต่ลูกค้าเจ้านี้ของผมนี่แกจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเกี่ยวกับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับผมนะฮะไม่ใช่รถแทรกเตอร์นะอืมเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ นะฮะแกก็เลยจะสั่งผมเป็นคู่ นะฮะปูพรมให้นะครับคู่ละ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทครับผมถูกแพงตัดสินใจกันเอาเองนะฮะแต่ถ้าเป็นงานดิบก็ตัวเดียวรับเองอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผม นะสวยเด้เนาะพี่น้องเนาะเอ๊ะพอแต่มือบ้านเฮ้ยเนี่ยเนาะตัวโบรนะคลั่งเหรอ <laughs> เอ็มโบรเต้เหรอเออมึงนะนี่นะฮะตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมรับเองที่เมืองบุรีรัมย์เด้อตัวนี้สูงหนึ่งเมตรครับผม จะเอาไปสายบีมก็ได้เด้อพี่น้องนะฮะเนาะใส่บีมก็แก้วเหมือนกันนะนี่เนาะนะฮะพี่น้องท่านใดที่ทำหนัง